สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆทางช่อง Football Station สายฟุตบอลทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคลิปสั้นๆนะฮะนี่ดูผมฮะ กับ ทีมชาติไทยนะข่าวทีมชาติไทยแต่นี่ครับให้ดูทรงผมของผมก่อน นี่ฮะนี่นี่ นะครับนะวันนี้ครับ ก็เป็นที่อย่างที่ทุกท่าน คิดไว้แหละแล้วทราบกันว่าคัดบอลโลกเลื่อนไปเตะมิถุนายนแล้วนะครับนะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีที่เราจะเจอกับอินโดเนี่ยเราอาจจะมีการแข่ง มีนาคมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเลื่อนออกไปแล้วผมว่าดีนะเพราะว่า ไทยลีกเนี่ยก็ มีช่วงโปรแกรมที่ถี่ในตอนนั้นแล้วไม่ได้คิดเพื่อให้ FIFA Day แล้ว และในสถานการณ์โควิด มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ นะสำหรับ การเลื่อนลูกนี้ การเลื่อนครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ผมมองว่าถ้าเราไปเตะมิถุนายนเนี่ย แล้วเราเป็นสนามกลางอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วไปเตะเป็น เรียกว่าไงอ่ะเหมือนเหมือนเป็นแบบว่า ไปมหกรรมกีฬาเออมหกรรมกีฬาแบบไปเตะกันอย่างเงี้ยอืมน่าจะสนุกนะผมมองว่าอย่างนั้น นะครับ เพราะว่าคือถ้าเตะมีนาอย่างเงี้ยครับผมว่านะสถานการณ์มันก็ในหลายประเทศมันก็ยังไม่ดีขึ้นอย่างก่อนหน้านี้ฮะผมอยากอัปเดตให้ว่า สถานการณ์ของประเทศมาเลเซียเนี่ย ยังไม่ดีเลยนะครับนะผู้ติดเชื้อนี่ รวมๆตอนนี้แสนกว่าแล้วนะทะลุแสนไปหลายวันแล้วแหละนะ ซึ่งผมมองว่าการที่เลื่อนไปมันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียสำหรับทีมชาติไทยนะครับ ผมว่าน่าจะข้อดีนะ เพราะข้อเสียเนี่ยมันเยอะเลยครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเตะเดือนมีนาถูกไหมครับ มันก็จะต้องมีในเรื่องของโอ้โหโปรแกรมที่ถี่สุดๆนะของไทยลีก และจะได้ อีก ข้อเสียหนึ่งคือนักเตะก็จะล้าแล้วไทยลีกก็จะเตะไม่จบนะครับถ้าเตะเดือนมีนาเพราะต้องเว้นว่างให้โปรแกรม FIFA Day นะครับ แต่ การที่เลื่อนไปมิถุนายนมันเหมือนแบบทุกอย่างเนี่ย จบไปแล้วนะครับทั้ง ฟุตบอล ลีกอะไรแบบนี้นะครับนะ แต่ในช่วงมิถุนายนเนี่ยผมมองว่ามันจะมีเรื่องของ เอ ซี แอล เนี่ยสิ ในแต่ไม่รู้ว่าทีมไทยเราจะได้เข้าไปลึกๆหรือเปล่าไงนะครับแต่มันน่าจะ มีเรื่องของ เอ ซี แอล ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะ ซึ่ง ผมก็มองว่าที่ เอ เอฟ ซี เขามาประกาศเลื่อนออกไปเนี่ยมันก็มีข้อดีเยอะกว่าข้อเสียอยู่แล้วแหละนะก็เดี๋ยวเราเราเรามาดูกัน เราก็จะได้ดูการแข่งกันระหว่างเราเจออินโด ยู เอ อี แล้วก็เจอกับมาเลเซียนะ เสียดายไม่เจอเวียดนามถ้าสมมติเจอเวียดนามนะผมมองว่าอย่างนี้ครับทุกท่านฮะ ผมมองว่า น่าจะ น่าจะแบบ กระแสนะมันก็จะน่าจะมาแต่นี่เราไม่ได้เจอเวียดนาม ดูขนาด บี จี เจอเวียดเทลนี่ กระแสมาเลย นะครับนะ ประมาณนั้น แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับการที่เลื่อนไปเตะมิถุนายนนะครับเพิ่งประกาศมา ไม่นานเองในช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เวลาประมาณ สิบโมงห้าสิบ นะครับ ช้างศึกได้ประกาศออกมานะครับว่า คัด เอ เอฟ ซี ประกาศเลื่อนคัดบอลโลกกลุ่ม G นะเขาใช้คำว่ากลุ่ม G แต่ผมว่าทุกกลุ่มก็น่าจะถ้าทุกกลุ่มไปเตะที่นั่นหมดเนี่ยก็ น่าจะโอเคนะ เพราะว่าเพื่อให้มันสถานการณ์หลายๆประเทศเนี่ยมันดีขึ้นกว่านี้หน่อยอะไรแบบประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง จากขอบคุณข้อมูลจากเพจช้างศึกด้วยนะ นะครับ นี่ครับ Official เอ เอฟ ซี เลื่อนเตะคัดบอลโลกกลุ่ม G เป็นเดือนมิถุนายนอ๋อแค่กลุ่ม G ใช่ไหมกลุ่ม G คือกลุ่มของเรานะครับไม่ได้ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ากลุ่มอื่นเป็นไงนะแต่ว่า กลุ่ม G นะครับเป็นเดือนมิถุนายน สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียวงเล็บ เอ เอฟ ซี ตัดสินใจเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองนะครับ กลุ่ม G ที่จะมาขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปหลังจากรับทราบสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของแต่ละประเทศ โดยในตอนนี้นะครับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยังคงสูงและยังมีข้อจำกัดเรื่องการเดินทางข้ามประเทศ และระยะเวลาในการกักตัวจึงทำการ เลื่อนคู่ระหว่างไทยพบอินโดนีเซีย ยู เอ อี พบมาเลเซีย สองคู่นี้ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับและอีกคู่หนึ่งคือมาเลเซียเจอเวียดนาม สามสิบ มีนาคมครับ ไปแข่งขันกันในเดือนมิถุนายนแทนซึ่งกำหนดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองนัดที่เหลือมีการแจ้งให้ทราบต่อไป สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันทีมชาติไทยหลังอันดับสามของกลุ่ม G ลงสนามไปแล้วห้านัดมีแปดคะแนนตามหลังทีมอันดับหนึ่งเวียดนามอยู่สามแต้ม โดยยังเหลือโปรแกรมสามนัดคือเล่นในบ้านพบอินโดนีเซียบุกเยือน ยู เอ อี และเปิดบ้านพบมาเลเซีย นะครับนี่คือ สามนัดที่เรายังเหลือนะแล้วก็ เอ เอฟ ซี ก็เลื่อนไปแล้วนะครับนะประมาณนี้นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้กันยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยดูจบนะครับและ สีผมของผมเป็นยังไงบ้างก็ บอกกันมาได้นะครับนะอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นยังไงขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ผมปั้นปริญทรสาระขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย